สวัสดีครับ อยู่กันกับ Salaryman Story เรื่องซนๆของคนออฟฟิศพอดแคสต์กันนะครับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้านะครับ ก็ต่อเนื่องกันไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ว่าจะพยายามอัดแล้วก็อัปโหลดได้ให้ให้ได้ในทุกๆวันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไร แต่ถ้าเกิดติดภารกิจอะไรก็จะพยายามอัดล่วงหน้าแล้วก็ทยอยอัพให้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ชวนคุยเรื่องของ เกี่ยวกับชีวิตของอมนุษย์ออฟฟิศอย่างเราๆอีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้ก็อาจจะ ด้วยความที่ตอนหลังๆเนี่ยเราจะได้ยินคำนี้เยอะขึ้นนะ ก็คือชวนตรงนี้ก็ชวนคุยเรื่อง work life balance แล้วกันนะครับ หรือว่า ผมจะใช้คำว่าเส้นแบ่งแล้วกัน เส้นแบ่งเวลาส่วนตัวและเรื่องงานนะครับ อันดับแรกนะครับ อยากจะให้ลองคิดดูว่าคำว่า work life balance ในปัจจุบันนี้ยังยังสามารถใช้กันได้อยู่ไหมเออลองคิดกันดูเนาะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้คือจริงๆแล้วเราเราข้ามผ่านในยุคช่วงโควิดมาแล้วนะครับนะในช่วงโควิดตอนนั้นก็ เราเปลี่ยนก็เรียกเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบเดิมๆของเราไปหมดเลยนะจากที่ต้องเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยแล้วก็พอโดนล็อกดาวน์เราก็ต้องย้ายตัวเองออกมาทำงานที่ไหนก็ได้ ผมใช้คำว่า work from anywhere แล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ใช่แค่ที่บ้านเนาะเราสามารถ ไปทำงานที่ไหนก็ได้นะครับตราบเท่าที่ infrastructure หรือว่าเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อหรือว่าการโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเข้าถึงนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าแบบเอ๊ะในช่วงเส้นแบ่งเวลาหรือว่า work life balance มันถูกเรียกว่าอะไรมันถูกทำให้มันบางลงอ่ะถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อสำหรับผมเองผมมันเรียกว่าเป็น opacity ของตัวเส้นตรงนี้มันเริ่มจะจางๆลงจากตอนแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วบางทีก็จนแทบเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเพราะว่า ในช่วงนั้นเนี่ยคือแบบจำได้เลยว่าแบบโอ้เราเราทำงานแบบบางทีแบบเที่ยงต้องกินข้าวเราก็ยังไม่ได้กินเลยเรากินบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งอะไรเงี้ยประชุมบ่ายสามเนี่ยถึงห้าโมงหกโมงบางทียังนั่งทำงานต่อเงี้ยนะครับทำกว่าจะได้ทำกับข้าวกินมื้อเย็นก็บางบางทีก็ทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับว่าณช่วงเวลานั้นเนี่ยคำว่า work life balance มันเปลี่ยนไปแล้วกันผมไม่ได้ผมไม่ใช้คำว่า work life balance มันหายไปนะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนจากการที่ เอ่อเรียกว่าอะไรเดีย เรื่องของการทำงานกับชีวิตมันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนเป็นการ integrate เข้ามารวมกัน นะครับแต่พอหลังจากที่เราเขาเรียกว่าเราผ่านในช่วงนั้นมาแล้วเรากลับมาการใช้ชีวิตในปกติแล้วเนี่ยก็หลายๆที่หลายๆที่และกันรวมถึงออฟฟิศผมด้วยและกันก็จะเหมือนกับมีการให้ balance เรื่องของการเข้าทำงานที่ออฟฟิศกับการทำงานที่ไหนก็ได้ นะครับก็สัปดาห์นึงก็วันสองวันอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับการคุยกับหัวหน้างานของแต่ละที่หรือแต่ละท่านนะครับว่าซีเรียสไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าต้องเข้าไปประชุมอะไรเงี้ยก็เข้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่คิดว่าเอ๊ะเราคิดว่าเราอยู่บ้านแล้วเราทำงานในลักษณะของงานบางอย่างที่มันต้องโฟกัสมากๆแล้วทำที่บ้านได้ดีกว่าก็ทำที่บ้านหรือทำที่ไหนข้างนอกก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องติดต่อได้เนาะแล้วมีงานส่งอันนี้คือเป็นเรื่องความรับผิดชอบในลำดับถัดๆไป นะครับแต่แต่แต่ผมยังรู้สึกว่าเอ๊ะวิธีการทำงานแบบอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบดีกว่าการทำงานที่ เข้าไปที่ออฟฟิศทุกวันนะอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะเพราะว่าจริงแล้วผมสำหรับผมเองอะช่วงที่พีค ในเรื่องของการทำงานที่สุดคือช่วงเช้า นะครับช่วงเช้าเราก็จะแบบมีเขาเรียกอะไรมี มีในเรื่องของตัว คิดงานอะไรอย่างเงี้ยออกส่วนมากแล้วอันนี้อันนี้ขอออกจากเรื่องของ work life balance ไปนิดนึงนะเวลาทำงานตอนเช้าผมจะทำงานบนกระดาษมากกว่าหน้าจอคอมนะ ก็ถ้าเป็นนับเวลาตั้งแต่ทำงานตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ยช่วงเช้าเนี่ยผมทำงานบนกระดาษก็เกือบสองชั่วโมงคือเริ่มเราจะเขียนอะไรก็ไม่รู้อะเกี่ยวกับงานเนี่ยออก นะอะไรก็ไม่รู้ในที่นี้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรนะแต่ว่า งานวันนั้นมันอาจจะมีอะไรหลากหลายเนี่ยแต่ว่ามันมีไอเดียมีอะไรเราเขียนลงกระดาษออกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พอช่วงบ่ายปั๊บเราค่อยสวิตช์ไปทำในเรื่องของงานหน้าจอคอมอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีผมก็เริ่มงานบนหน้าจอคอมตั้งแต่ตอนประมาณสิบเอ็ดโมงละสิบเอ็ดโมง สิบโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะครับก็เริ่มแบบอ่ะเริ่มมาจับตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วแล้วก็ที่เหลือก็ แบ่งตาม ตามเขาเรียกตามสมองแล้วกันที่มันยัง alert อยู่หรือเปล่านะบางทีช่วง down ผมเนี่ยจะอยู่ในช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับช่วง down down แบบว่าคือ downtime มันเหมือนกับว่าแบบเราแบบสมองเราอาจจะแบบคิดอะไรได้ช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าโดนเข้าประชุมช่วงนั้นผมก็จะอึนๆหน่อยนะครับถามเลยบางทีต้อง take note เอาไว้แล้วก็ บอกในที่ประชุมว่าอ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาให้คำตอบอีกทีนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือคือลักษณะของที่ผมเป็นนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนี้อ่ะพอ กลับมาที่เรื่องของตัวเส้นแบ่ง เวลาส่วนตัวและเวลางานกันต่อนะครับก็อย่างที่บอกไปพอหลังจากที่เรา work from home กันหนักๆเนี่ยนะครับก็น่าจะยังจำกันได้แหละก็เส้นแบ่งเวลามันก็เริ่มจางๆลงนะครับทีนี้ ในแง่ของการทำงานแบบ work from home ที่ผมบอกไปหรือว่า work from anywhere ก็มีข้อดีแหละสำหรับตัวผมเองนะผมจากที่เคยได้ทดลองใช้มาก็อย่างที่บอกไปก่อนนั้นนะคืองานบางอย่างที่เราต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้เรียกว่าใช้การอยู่คนเดียวครับนะคือด้วยความที่ผมบอกไปแล้วผมเป็นคนค่อนไปทาง introvert นะบางทีแล้วงานบางอย่างเนี่ยผมทำคนเดียวแล้ว speed มันดีกว่า อย่างอย่างเช่นถ้าเกิดงานต้องแบบอ่ะคุยกันแล้ววางแผนอ่าในที่ประชุมแล้วอาจจะต้องทำอะไรบ้างปุ๊บปุ๊บพอแต่งงานออกมาเนี่ยมันจะมีบางงานบางอย่างที่ผมสามารถลุยด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ย ผมสามารถทำงานพวกนี้ได้เสร็จเร็วมากบางทีถ้าเกิดว่าทำอยู่ที่ ที่ออฟฟิศหรือว่า onsite อะไรเงี้ย เอ่อคือคืออันนี้ต้องอันนี้มันเป็นเป็นเรื่องของตัวธรรมชาติเนาะของที่ทำงานที่เราต้องเจอคนเยอะหรือคนเดินผ่านไปมาเยอะซึ่งลักษณะพวกนี้มันสำหรับตัวผมเองอ่ะมันจะ distract หรือว่า ดึงความสนใจผมออกจากหน้าหน้าหน้างานนั้นออกไป ได้ง่ายเออนะครับอย่างบางทีแบบอ่ะอย่างบางที่ต้องไปบางทีต้องไปแบบนั่งทำงานอยู่ที่เหมือนกับลักษณะเหมือนกับเป็นหน้าร้านเหมือนกันอะไรเงี้ยลูกค้าเข้าอย่างเงี้ยเราก็เอาเข้ามาปุ๊บอ่ะลูกค้าก็ ก็งานเราก็หลุดแล้วคือคือสมาธิเราหลุดแล้วไม่ใช่งานหลุดสมาธิเราหลุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้างานประมาณเนี้ยที่ผมต้องทำแบบเนี้ยถ้ามาทำที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ตามที่ผมสามารถแบบโฟกัสมันได้นะเหมือนแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนมี phone booth อะนะครับก็จะทำได้เร็วขึ้นอย่างบางงานผมสามารถจบได้ภายใน งานละหนึ่งชั่วโมงบางทีก็ครึ่งวันเนี้ยผมทำงานอยู่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครึ่งวันผมสามารถทำงานบางอย่างที่ ต้องทำทั้งวันที่ออฟฟิศจบได้ภายในสามชั่วโมงก็มีอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คืออันนี้ส่วนตัวผมนะที่รู้สึกนะครับเพราะเนี่ยอาจจะฝากโยงไปนิดนึงแล้วกันนะเรื่องของการออกแบบพื้นที่ทำงานนะครับก็ถ้ามีส่วนที่เป็นเหมือน phone booth นะครับหรือว่าแบบที่แบบ พนักงานหรือว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวเองไปอยู่แล้วมีสมาธิกับมันได้ผมว่ามันมันน่าจะ โอเคเลยสำหรับคนที่ต้องทำงานแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็คือเป็นข้อดีแล้วกันนะครับนะ อีกอันนึงก็ที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับมันเป็นเป็นเป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วนะครับก็ในเรื่องของการที่เราจะสามารถ balance จริงๆผมว่าเรียกว่าเรียกว่าเป็น balance ก็ถูกนั่นแหละนะเพราะว่าผมสำหรับผมก็คือมันเป็นการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตกับการงานนะครับเอ่อเรื่องที่สำคัญสำหรับ เรื่องนี้นะครับเรื่องของการ balance เนี่ยหรือว่าสร้างสมดุลเนี่ยคือเรื่องการจัดสรรพลังงานของตัวเราเองในแต่ละวัน นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยผ่านๆมาเนี่ยเราผมว่าก็คือลองมาหมดแล้วครับนะคือบางทีเราจัดสรรพลังงานไปกับเรื่องงานมากจนเกินไปนะครับหรือว่าอาการที่แบบมันล้นนะครับ overwhelming อะไรพวกเนี้ย เอ่อรู้สึกว่า พอเรากลับมาแล้วบางทีเราพลังงานเราหมดจนที่แบบว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้ก็มีเหมือนกัน นะครับแต่ในบางช่วงที่ เอาพลังงานไปใช้กับเรื่องส่วนตัวหมดอันนี้ไม่ดีนะไม่ดีนะครับเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ละกันเนาะอันนี้ผมลองไป เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนก็จะแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะระบุได้หมดนะว่ามันมันตรงกันหรือเปล่าแต่ว่านิยามว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันนะครับพอเอา พลังงานไปโฟกัสเรื่องนั้นมากจนเกินไปงานก็อาจจะ drop ลงคือแน่นอนแล้วสมดุลมันเสียนะครับทุกอย่างมันก็เสียไปด้วย นะครับแต่ว่าอันนี้ที่เคยทำมาอีกอันนึงก็คือ balance เรื่องของพลังงานในการทำงานกับ balance พลังงานในการใช้ชีวิต ได้ดีปุ๊บเนี่ยหรือว่าสร้างสมดุลได้ดีปั๊บเนี่ย ทุกๆอย่างมันค่อนข้างจะกลับมาดี ดีในที่นี้คือผมรู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยคือแบบเราสามารถที่จะโฟกัสได้ทั้งสองเรื่องพร้อมกันเลยนะครับนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเทไปทั้งสองอย่างแบบว่าดีเลิศประเสริฐอะไรอย่างนี้นะครับคืออันนี้ยกตัวอย่างตอนที่ผมเริ่มซ้อมวิ่งที่จะไปวิ่งฟูลมาราธอน นะครับก็ตอนนั้นพอเริ่มลงตารางซ้อมปุ๊บก็ต้องมีการจัดสรรเวลาแน่นอนครับคือถ้าจะจะวิ่งมาราธอนได้คือไม่ใช่ว่าเราวิ่งสิบกิโลได้แล้วเราจะไปวิ่งสี่สิบสองได้เลยนะครับมันต้องมี step ของมันนะครับซึ่งเพราะว่าระยะทางที่เพิ่มขึ้นมานะครับในทุกๆครั้งและกันที่วิ่งนะยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเริ่มวิ่งตอนแรกๆเลยที่เราวิ่งไม่เป็นเลยเนี่ยนะหรือว่ายังแบบยังยังเรียกว่าเริ่มต้นสร้างพื้นฐานของการวิ่งเนี่ยอาจจะตอนแรกจะเริ่มสักสองกิโลก่อน นะครับแล้วก็กระเถิบไปเป็นห้ากิโลเป็นเจ็ดกิโลเป็นสิบกิโลพวกเนี้ยคือไปจนถึงสี่สิบสองกิโลเงี้ยคือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเราวิ่งสิบกิโลได้แล้วเนี่ยระยะมันก็จะเพิ่มในการซ้อมแล้วกันนะฮะในการวิ่งที่เราต้องเพิ่มให้ร่างกายมันมันมันรู้ระยะเนี่ยก็เพิ่มไปจากสิบเป็นสิบห้า เป็นฮาล์ฟมาราธอนหรือยี่สิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็จากยี่สิบเอ็ดเนี่ยไปช่วงประมาณที่สามสิบกิโลสามสิบห้ากิโลอะไรเงี้ยครับจนถึงสี่สิบสองกิโลเนี่ยคือร่างกายมันต้องผ่านพวกนี้ให้ได้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย การซ้อมมันก็ต้องมีการวางแผนซึ่งณตอนนั้นนะผมก็วิ่งอยู่ที่ได้สูงสุดคือระยะทางแค่สิบกิโลเท่านั้นเองนะครับฮาล์ฟมาราธอนนี่เลิกเลิกคุยครับยี่สิบเอ็ดกิโลนี่คือไม่เคยลงเลย ไม่เคยวิ่งเลย นะครับแล้วก็แต่ตอนนั้นคือก็อ่ะอยากลองอยากลองดูว่าเราจะข้ามขีดจำกัดอะไรเงี้ยได้บ้างนะทีเนี้ยพอมันต้องมีการวางแผนตารางซ้อมเนี่ยก็ตารางซ้อมประมาณไม่ใช่ประมาณนะจริงๆห้าเดือนห้าเดือนเต็มๆเลยเพราะว่าตอนนั้นที่สมัครก็ช่วงประมาณเดือนเดือนมิถุนาแล้วต้องไปวิ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มีการต้องมีการจัดตารางชีวิตใหม่ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องการไปซ้อมเพราะว่าซ้อมเนี่ยคือด้วยความที่อ่ะผมอาจจะตื่นเช้าได้บ้างตื่นไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องมีไปซ้อมตอนเย็นซึ่งตอนเย็นก็ต้องมีการเดินทางจากออฟฟิศไปที่สวนสาธารณะนะครับก็สวนประจำนั้นมีถ้าตอนถ้าตอนวันธรรมดาก็ไปสวนลุมนะฮะนะเพราะว่ามันสวนลุมปิดดึกหน่อยปิดค่ำหน่อยนะก็ยังพอวิ่งได้หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มอะไรเงี้ยก็ยังพอแบบใช้เวลาตรงนั้นได้ นะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เองก็ต้องแบ่งตารางซ้อมให้ดีนะครับอย่างเช่นอย่างตอนวันเสาร์เช้าก็ต้องไปวิ่งที่บึงหนองบอนเนี่ยคือใกล้บ้านผมอะนะครับก็จริงๆบึงหนองบอนบึงหนองบอนเนี่ยคือมันรอบมันใหญ่ นะครับเราก็จะแบบได้หนึ่งรอบเนี่ยคือเราคือคือมันมันเหมือนเป็นจิตวิทยาครับคือเราคือเราวิ่งแค่รอบเดียวอะแต่เราได้มันสี่โลเงี้ยสามโลสี่โลเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเออมันได้ระยะอะไรเงี้ยดีนะฮะไม่ต้องวิ่งหลายรอบ อะไรเงี้ยก็คืออันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นวิธีคิดผมนะนะครับแล้วก็พอซ้อมวิ่งไกลๆอย่างลองรันเงี้ยก็ที่เดิมครับแต่ว่าเป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยจนถึงสวนปิดประมาณหกโมงอะไรเงี้ยนะครับก็คือต้องจัดการพวกนี้ใหม่หมดเลยทำให้ทำให้ เรื่องของพอเราจัดตารางปุ๊บแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ทำนะครับคือวางแผนแล้วต้องทำด้วยเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่า ว่าการวางแผนเราไม่ทำแผนมันคือกระดาษหนึ่งแผ่น นะครับ นะแต่ว่าวิธีการปฏิบัติหรือว่าการทำงานจริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่จะทำให้แผนนั้นดำเนินได้แล้วก็สำเร็จนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกเรื่องนึงแล้วกันที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าเราอ่าถ้าเกิดว่าเราจัดการพวกนี้ได้ จะทำให้ชีวิตเราโอเคซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกว่าดีขึ้นนะหลายๆอย่างดีขึ้นเลยเพราะว่าอ่ะแน่นอนเราออกกำลังกายเราซ้อมแล้วอะไรเงี้ยซ้อมวิ่งเกือบทุกวันเงี้ยมันก็ไปช่วยในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะครับก็อย่างที่เคยบอกกันไว้แล้วคือการออกกำลังกายเนี่ยช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนอะไรทั้งหลายแหล่ในร่างกายแล้วแหละนะครับโดพามินโดพามีนอะไรพวกนี้นะครับสมองสมองเราค่อนข้างที่จะแล่นนะครับตอนเช้าเราก็จะมีสมาธิแล้วก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรผมผมเรียกว่าเป็นภาวะสมองแล่นแล้วทำให้มัน flow งานมัน flow ได้ดีขึ้นแล้วกันอันนี้ส่วนตัวนะนะถ้าใครไปลองใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองเอามา แชร์กันได้เหมือนกันนะครับนะอันนี้ลองดูลองดูแนะนำซึ่งตอนนั้นอย่างที่ผมบอกไปคือมันก็ชีวิตมันก็โอเคแหละเราจัดการทุกๆอย่างได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ช่วงหลังมานี้ก็ด้วยความที่งานมันมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะผมก็เริ่มยังยัง balance ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะออกกำลังกายทุกวันนี้ก็ ก็อาจจะได้ทำบ้างไม่ทำบ้างนะบางทีเหมือนกับตอนนี้คือบอกตามตรงเลยนะคืออันนี้มันก็เป็นจุดที่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยัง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 ไม่ดีเท่าไหร่นะตอนนี้คือยังรู้สึก overwhelming กับเรื่องของทางฝั่งงานไปเยอะหน่อย คือกลับบ้านมารู้สึกว่าเราค่อนข้างเพลียแล้วก็ไม่ค่อยมีแรงทำอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผม เกิดอาการนี้จากการเดินทางมากกว่าเพราะว่า คือรถค่อนข้างติด นะครับรถค่อนข้างติดแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคือวันวันนึงอ่ะถ้าคุยเรื่องของการแบ่งเวลาในแต่ละวันเนี่ยผมให้เวลาเดินทางสองชั่วโมงในการเดินทางสำหรับ ในหนึ่งวันไปไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปทำงานหรือว่าไปที่นู่นไปนี่อะไรผมว่าสองชั่วโมงนี่คือปริ่มมากเลยไทท์มากแบบแน่นมากคือถ้าเกิดว่าในกรุงเทพจริงผมว่าน่าจะสักสามชั่วโมงอะนะครับยิ่งเวลาไปออกงานเงี้ยอย่างถ้าเกิดไปกลางๆเมืองอย่างพารากอนอย่างเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยคือโอ้ลืมไปเลยฮะเรื่องเวลาการเดินทางต่อวันสองชั่วโมงเนี่ยคือเกินแน่ๆนะครับอย่างเมื่อวานนี้ขากลับบ้านมารถก็รถติดเดินทางระยะทางประมาณ สิบสาม สิบสี่ กิโลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โหแค่นั้นก็หมดแรงแล้วฮะ นะครับก็ลองดูนะครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่อ่ะอย่างเรื่องอ่าเส้นแบ่งเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวกับเรื่องงานเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามช่วงวัยนะผมว่าเพราะว่าอ่าแน่นอนแหละคือถ้าเราเริ่มจากตำแหน่ง junior เองบางทีอาจจะ ตัวอ่า work life ก็อาจจะแบบ เทไปเรื่องของอ่ะจริงๆผมครึ่งๆแหละก็งานครึ่งนึงแล้วก็ชีวิตส่วนตัวครึ่งนึงหรือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในช่วงที่ทำผลงานก็อาจจะต้องแบบ อ่าไปเทในเรื่องของตัวฝั่ง work หน่อยนะครับหรือแม้กระทั่งบางคนน่ะถ้าเกิดว่ามีครอบครัวมีอะไรพวกนี้ก็บางทีก็ต้อง balance ตรงนี้ดีๆนะครับลองดูดีๆแต่ว่าบางท่านเองก็สามารถที่จะเอามารวมได้ทั้งชีวิตส่วนตัวกับเรื่องงานอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างโชคดีเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะแบบ บริหารไปด้วยกันได้ทั้งคู่ นะครับแต่ก็ สิ่งหนึ่งที่ตกผลึกได้นะฮะจากการใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งนะครับก็ บางทีแล้วชีวิตเราอาจจะไม่ได้มีมิติแค่เรื่องงานเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นเราอาจต้อง balance ลองหา part หนึ่งแล้วกันนะสักเล็กๆนะครับที่เป็นเรื่องของความชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะมารักษาสมดุลในเรื่องของการใช้ชีวิตของเรานะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ลองหา input ใหม่ๆเข้ามาให้กับชีวิตดูบ้างก็ดีนะนะเพราะว่าผมคิดว่า input ใหม่ๆก็จะช่วยเติมเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกอย่างที่คุยกันไป อี พี แรกๆที่เรื่องของตัว connecting the dot อะไรเงี้ยนะครับก็คือเราสามารถเพิ่มได้นะครับเพิ่มได้แต่ว่าอาจจะต้องเรื่องอาจจะอย่างที่บอกแหละคือการที่จะมีเวลาไปมันได้เราอาจจะต้องจัดสรรเวลาเนาะนะแบ่งให้กับทางฝั่งชีวิตส่วนตัวมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าใครสามารถ ที่จะ integrate เข้าไปกับตัวงานด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็พยายามรักษาสมดุลนะครับทั้งชีวิต การทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะครับรวมถึงสุขภาพการพักผ่อนอะไรทั้งหลายแหละที่เคยคุยคุยกันไปนะครับ นะเพราะทุกอย่างมันคือรากฐานของการใช้ชีวิตในการทำงานนั่นเองก็สำหรับ อี พี นี้ก็หลักๆก็เป็นจากประสบการณ์ของผมซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีการใช้ เทคนิคบางอย่างที่ได้เรียนรู้มา input จากหลายๆที่มาแล้วลองมาปรับใช้ดูนะครับก็ถือว่าถือว่าทำได้ในระดับที่ผมพอใจแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าท่านอื่นสามารถที่จะเอาไปปรับปรับ ประยุกต์ใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับหรือถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้โอ้โหเยี่ยมเลย นะฮะโอเคครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามใน อี พี นี้ด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกับใน อี พี ต่อๆไปได้นะครับก็สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ